ล่าสุดนะครับมีข้อมูลจากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสภาพัฒน์เขาเผยว่าตอนนี้เนี่ย ปัญหาสุขภาพจิตยังคงมีแนวโน้มนะครับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในสังคมไทย
อืม
โดยกรมสุขภาพจิตพบว่ามีผู้ป่วยจิตเวชเพิ่มขึ้น จาก 1.3 ล้านคนในปี 58 นะพี่
อ่า
เป็น 2.9 ล้านคนในปี 66 ซึ่ง 2.9 ล้านคนเนี่ยอันเนี้ยคือคนที่เข้าไปรักษานะพี่พศ
อืม
2.9 ล้านคนเนี่ยคือคนที่รู้ว่าตัวเองเครียด
อืม
แล้วเข้าไปรักษาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีคนมีปัญหาสุขภาพจิตมากถึง10 ล้านคน
มีหน้าเจ้าเข้าทรงเยอะไปหมดช่วงนี้
เป็นไงล่ะ
ฮะ
1 ใน 7นะ1 ใน 7 7 คนเนี่ยก็มีคนเครียดคนหนึ่งตอนเนี้ย
เจ้าเข้าทรงก็เยอะคนไปเป็นลูกไปเป็นทาสเจ้าก็เยอะ มิหน้าถึงได้เยอะไปหมดอ่ะจากผลการสำรวจล่าสุดพบว่าส่วนมากจะเจอปัญหาจากความเครียดสูงถึง 15.48% นะครับ
ครับ
เสี่ยงซึมเศร้านะครับ 17.20% และเสี่ยงฆ่าตัวตาย 10.63% แย่ลงกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเยอะมากนะครับเยอะสิเพราะว่าหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปไงตอนนี้นะครับ
โอ้เยอะนะ พี่แต่ว่าตอนไม่มีโซเชียลอ่ะผมว่าคนไม่ได้เครียดขนาดนี้นะ
ไม่เครียดสมัย 90นะไม่เครียดเลยเพราะมันไม่ต้องรับรู้อะไรเยอะเยอะแยะไปหมดไง
ใช่ไหมล่ะ สมัยก่อน อ่ะ คนยุคพี่เนี่ยคนยุคพี่ยุค70เนี่ยเขาเครียดเรื่องอะไร
ก็ยุค90ในวินิก
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง